คันท่าลกคันหเวนนัคันหสัญญากันหสังขารคันโลวิญญาณกันหัวมอรุปากันหยังกินเจลูปตางนติกานาคาตาปัจจุกันนางอาชาตังวาโอรเลีังวะโสคมังวะเวนางวะฟานิตังวายังรูเลยวะ các chẳng abisanghi ta abisanghi titoi yang bojati khanho khan khan cha khan pa lo pa khan lo vina khan sang karon khanho ket

สาธุสาธุสาธุเอ่อเป็นอันเสร็จพิธีนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านมาเอาจากนี้ไป thank you

ลดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรดนั่นนายยกจับกลับแล้วนะครับลดหลวงพ่อแต่ท่านเจ้าคุณพระพุทธาบาทพิทักษ์วัดพุทธาบาทกับผ้าเลยนะครับเตรียมพร้อมนะครับหลวงพ่อจับกลับแล้วฉลามฉลามน้ำก็ฉีดเลีอยง่านไว้เลยฉีดเลีอยง่านไว้นะครับ